สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับช่องยายแหว๋ว Channel คือเก่าค่ะ คลิปนี้ยายแหว๋วพาพี่น้องมาเอายอดอ้อยไปให้งัวค่ะ เพราะว่าหน้านี้หญ้าปลูกกินนารีก็บ่ค่อยแผ่ บ่ค่อยหลาย มันเกิดดอก เกิดเม็ด มันก็เลยบ่แผ่ เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายฝน ปลายฝน ฝนสิหมด หญ้าก็บ่ไปหน้ามาหลัง เป็นดอกแล้วก็อยู่แต่หม่องเก่า บ่แผ่ไปหน้ามาหลังคือหน้าช่วงกลางฝนค่ะพี่น้อง ยายแหว๋วก็เลยต้องได้มาเอายอดอ้อยมาให้งัว มันกินบ่ทันค่ะ เวลาไปตัดหญ้าตัดหมามาให้มันก็บ่อิ่ม ก็พอดีช่วงนี้เฒ่าแก่อ้อยเพิ่นก็กำลังสิได้โอกาสถึงยามเขาเจ้าสิตัดอ้อยปลูก ไปปลูกพอดี ยายแหว๋วก็เลยได้โอกาสไปเก็บยอดอ้อยค่ะพี่น้อง งัวกินบ่ทันหญ้าปลูก หญ้ามันอยากหมดแล้ว ค่ะพี่น้อง อันยายแหว๋วมาเก็บยอดอ้อยนี่ก็บ่ได้ซื้อเพิ่นเด้ยอดอ้อยนี่ ก็มาอาศัยว่าคนงานเพิ่นตัดไปแล้ว เพิ่นก็สิตัดยอด ตัดยอดออก เพิ่นก็สิเอาแต่ลำต้นไปไว้ถ้าทำพันธุ์ บาดนี้พ่อใหญ่เทียบกับยายแหว๋วก็เลยได้มาขอเพิ่น มาขอกับเจ้าของแปลงเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าเก็บเอาโลด ตุ๊ข่อยบ่มีงัวดอก เจ้ามีงัวเก็บเอาโลด เพราะว่าจั่งใดตุ๊ข่อยก็เผาถิ่มอยู่แล้วยอดมัน ก็เลยได้โอกาส หญ้าก็หมดพอดี อ้อยเพิ่นก็เริ่มตัดค่ะพี่น้อง เดือนนี้ล่ะ เฒ่าแก่อ้อยเขาเจ้า ทุกแปลงล่ะค่ะ ทางบ้านยายแหว๋วเพิ่นสิเริ่มตัดพันธุ์อ้อยไปปลูก เพิ่นก็ตัดมัดคู่ห้าไปเด้อค่ะพี่น้อง หน้าที่ของยายแหว๋วกับตาเทียบก็สิเก็บแต่ยอดอย่างเดียว เพิ่นตัดลงมาก็สิเก็บเอายอด เพื่อว่าสิมาบดให้งัว ช่วงนี้ยายแหว๋วก็สิเอาแต่ยอดอ้อยนั่นล่ะ มาบดให้งัว ก็สิกินผสมกันกับฮำแหน่ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าอยากหมดแล้ว ก็หันมากินยอดอ้อย คือทุกปีล่ะค่ะพี่น้อง ที่ยายแหว๋วลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ปีผ่านมานั่นล่ะ หน้านี้คืองัวยายแหว๋วนี่สิกินแต่ยอดอ้อยเลยค่ะ ก็ดีไปอย่าง หมดหญ้า ยอดอ้อยก็เริ่มมี คนงานเพิ่นก็สิตัด เพิ่นก็สิมัดเป็นมัดเป็นมัด มัดละ 12 ลำ มัดแล้วแล้วเพิ่นก็สิกองไว้ให้เถ้าแก่เพิ่น คันมัดจั่งซี้ กองไว้เป็นกองเป็นกองนี่ ถืกมัดละ 3 บาทเด้อค่ะ พี่น้องบ้านยายแหว๋ว ใส่ 12 ลำ เพิ่นก็สิตัดจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าลำต้นมันก็สิบ่ได้สอออกดีคือจั่งเราตัดเข้าโรงงานดอก เพิ่นสิให้กาบมันติดกันกับลำต้น เวลาไปปลูก เพิ่นว่ามันจั่งบ่เหี่ยวบ่แดด เทื่อมันสิได้ปลูก มันจั่งบ่เหี่ยว จั่งบ่ตายลำมัน เพิ่นก็สิตัดยอดออก ยายแหว๋วก็สิไปเก็บนำก้นเพิ่นค่ะ เพิ่นก็สิเอาแต่ลำต้นนะ ยายแหว๋วกับพ่อใหญ่ก็สิไปหน้าที่เก็บเอายอดมาบดให้งัว ค่ะ ก็ตะพัดยายแหว๋วซื้อเครื่องบดนี่ก็ถือว่าสะดวก รวดเร็ว แล้วก็ยอดอ้อยเอามาก็บ่มีหม่องถิ่ม บ่มีหม่องเสีย มีแต่หม่องกินได้หมด ปกติแต่ก่อนบ่ทันได้มีเครื่องบดนี่ ยายแหว๋วเอายอดอ้อยมาให้งัวนี่ ขนาดยอดอ่อนๆ ใหม่ๆ เขียวๆ จั่งซี้ล่ะค่ะนี่ ถิ่มเข้าคอกนี่มันสิกินแหน่บ่กินแหน่ มันกินอยู่แต่ว่ามันกินบ่หมด บัดทีนี้คันมันแห้งมามันก็บ่กินบาดนี้ กัดกินแต่ใบอ่อนๆ แหน่ ลำแก่อันใดใบแก่ๆ แหน่มันก็สิบ่กิน มันก็สิเป็นต้นแห้ง เราก็เก็บออกจากฮางกองจุ้มกุ้มอยู่ ตะพัดมีอันเครื่องบดแล้วก็ดีค่ะพี่น้อง จะแม่นดีคักเด้อพี่น้อง พี่น้องท่านใดเลี้ยงงัว พื้นที่ปลูกอ้อย ก็ไปเก็บยอดอ้อยมาให้งัวคือยายแหว๋วเด้อค่ะ คันมีเครื่อง ซื้อเครื่องคือยายแหว๋วแล้ว ก็ไปเก็บยอดอ้อยมาบด จั่งสำบาย เราบ่ได้ไปแล่นหาหญ้า ถ้าเราอยากให้อาหารเสริม เราก็ผสมไปนำ หัวอาหารบ่ หรือสิเป็นฮำคือยายแหว๋วนี่ ยายแหว๋วก็สิเอาแต่ฮำผสมใส่กันกับใบอ้อย บางมื้อก็บ่ใส่ บางมื้อก็ใส่ แล้วแต่พ่อใหญ่เทียบ แล้วแต่ความสะดวกของลาว เพราะว่าหน้านี้มันบ่ค่อยมีหญ้า เราก็เสริมอาหารจักหน่อย ให้อาหารเสริมแหน่จักหน่อย แม่นเราบ่ให้หัวอาหาร เราก็เอาเป็นฮำ พอได้กินไปรวมใส่กันกับยอดอ้อยที่เราบดแล้วค่ะพี่น้อง ลำบากแต่ก็ได้ดีเด้อค่ะ พี่น้องเลี้ยงงัว เพราะว่างัวขายแต่ละโตแต่ละเทื่อนี่บ่มีเงินหลักพันเด้อค่ะ มีแต่หลักหมื่น เมื่อยยายแหว๋วก็มีกำลังใจ ค่ะ พี่น้องรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของยายแหว๋ว ให้ยายแหว๋วนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ ทุกๆ ท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อค่ะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ยายแหว๋วก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ